ซีรีส์จบแต่คนยังอินไม่หยุด ล่าสุดซีรีส์ของ Club Friday The Series ตอน One Night Stand คืนเดียวก็พอ ถึงตอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยต้องบอกเลยว่าตอนจบทำเอาเสียน้ำตาเลยทีเดียว เพราะสาวเบสก็สื่ออารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสาวเบสและพระเอกของเรื่องอย่างหนุ่มปิงโอบนิธิก็ได้แยกย้ายกันไป พร้อมกันนี้ก็ยังมีประโยคเด็ดที่บอกว่าที่ผมไม่รั้งคุณไว้ เพราะยังไม่เห็นทางออกเรื่องของเราสองคน แต่ผมสัญญา แน่นอนว่าครูขวัญที่แสดงโดยสาวเบสก็ตอบกลับว่าอย่าสัญญาเลยค่ะ ผู้หญิงเร็วๆอย่างฉันไม่ควรรับคำสัญญาจากผู้ชายดีๆค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าครูขวัญในเรื่องก็เดินออกมาจากชีวิตพระเอกเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้แฟนคลับก็ยังอินตามไม่หยุดเพราะความเคมีเข้ากันและแสดงเข้าถึงบทบาทของสาวเบสและหนุ่มปิงโอบนิธิ มันช่างดีมากๆ จนอยากลุ้นให้มีละครคู่กันอีกจังเลย เพราะแน่นอนค่ะว่าคู่นี้จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่จับจิ้นกันได้สนุกแน่นอนค่ะ เพราะหนุ่มปิงเองก็มักจะพูดถึงสาวเบสและเคยลั่นไว้ว่าคืนเดียวไม่พอ และอยากให้ผู้จัดทั้งหลายชวนสาวเบสและหนุ่มปิงมาเล่นด้วยกันอีกสักเรื่องนั่นเองค่ะ ฉะนั้นคู่นี้เหมาะสมมากๆ แฟนคลับก็จิ้นพร้อมลงเรือ และมาดูกันว่าจะมีผู้จัดคนไหนทำให้ความฝันของแฟนคลับเป็นจริงบ้าง รอชมกันได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเรตติ้งที่สาวเบสเล่นในครั้งนี้ก็ปังมากๆ และเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นี่เป็นปีปังของสาวเบสอย่างแท้จริง ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และปิงอบนิธิ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ